สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เอียงสิพามาผัดเต้าหู้ใส่ขิงนะคะ อันนี้เป็น อาหารเพิ่มน้ำนมให้คนคลอดใหม่เลยค่ะนะคะพอดีเอียงเฮ็ดนะคะเอียงก็สิซิมแน่แล้วก็สิฝากน้องเพิ่นแน่นะคะน้องเพิ่นเพิ่งคลอดนะคะ มื้อนี้เอียงสิพามาผัดเต้าหู้ใส่ขิงนะคะมาเบิ่งว่าวัตถุดิบเขามีอีหยังแน่นะคะ อันนี้มีกระเทียมนะคะเอียงสับแล้วนะคะ กระเทียม3 กีบนะคะ แล้วก็ เต้าหู้นะคะ อันนี้คือเต้าหู้แห้งนะคะเฮามาแช่น้ำร้อนนะคะ มันก็สิ ขึ้นตูนะคะ เมื่อใดเฮาอยาก เวลาเฮาสิกินเฮาก็แช่น้ำร้อนนะคะเอียงซื้อมาเป็นถุงนะคะเต้าหู้แห้งซื้ออยู่ร้านจีนนะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ ต้นหอม1ต้นนะคะ เต้าหู้แห้ง200 กรัมนะคะ แล้วก็ มีขิงค่ะ ขิงเอียงหั่นไปแล้วนะคะ อันนี้คือขิงค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ปาปริก้าค่ะพริกหวานเฮานะคะ แล้วก็เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมนะคะพี่น้อง แล้วเครื่องปรุงเฮามีหยังแน่ เครื่องปรุงเฮามี คนอร์รสหมูค่ะนะคะ รสดีรสหมูนะคะเอียงใส่1ช้อนชาค่ะนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยอยู่1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาล1ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้คือวัตถุดิบมาเด้อค่ะพี่น้องเมื่อกี้ยังก็อธิบายไปแล้วนะคะ นี่วันนี้เราจะมาผัดเต้าหู้นะคะ เต้าหู้ใส่ขิงนะคะพี่น้องนี่ นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีผัดกันเลยค่ะ นะคะ อันนี้เครื่องปรุงนะคะ อันนี้คือเต้าหู้นะคะ นี่นะคะพี่น้องเอียงกระเส เปิดไฟนะคะ อยู่ที่เลข7นะคะ นี่ เปิดไฟนะคะ เอาน้ำมันลงกระทะค่ะ เอาน้ำมันลงกระทะนะคะ ให้กระทะร้อนนะคะ กะว่าเพิ่นร้อนแล้วนะคะพี่น้องกระทะเขาร้อนแล้วเขาใส่กระเทียมลงไปค่ะ นะคะ กระเทียมลงไปนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ จนหอมค่ะพี่น้องเฮากะสิใส่เต้าหู้ลงไปนะคะ เต้าหู้ค่ะ นะคะ ใส่เต้าหู้ลงไป นี่นะคะ ผัดให้มันหอมนะคะ ใส่ขิงเลยค่ะพี่น้อง ใส่ขิงลงไปเลยนะคะ ใส่ขิงลงไปค่ะ ใส่ขิง ใส่เห็ดหอมค่ะ นะคะ ขิงเห็ดหอมเลยค่ะ ใส่ขิงนะคะ ใส่เห็ดหอมผัดค่ะพี่น้องนะคะ หอม พอเราใส่เต้าหู้ลงไปนะคะ เห็ดหอม ขิงนะคะ ผัดให้ขิงสุกค่ะนะคะ นี่ แต่มันแห้งก็ นี่ ใส่น้ำลงไปนะคะ พี่น้อง เราบ่เน้นน้ำมันปานใดนะคะ นะคะ ผัดให้ไปสักระยะหนึ่งนะคะพี่น้อง ไปประมาณสัก 10 นาทีนะคะ เราจั่งสิใส่พวกผักต่างๆนะคะ เติมน้ำลงไปอีกค่ะพี่น้อง และที่นี่เราก็เติมด้วยเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุง ใส่รสดีค่ะนะคะ รสดี ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอย น้ำมันหอย น้ำตาลค่ะ เป็นอาหารที่แบบกิน เฮ็ดกินเจก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้เอียงก็มักกินขิงคือกันค่ะ ก็ผัดไปเพื่อน้องเพิ่นพร้อมค่ะ น้องเพิ่นคลอดลูกใหม่เด้อค่ะ นะคะ เป็นอาหารที่เรียกน้ำนมคือกันค่ะเนี่ย เป็นอาหารสุขภาพค่ะนะคะ ผัดไปสัก 5 นาทีพู้นล่ะ พอเราใส่เครื่องปรุงแล้วผัดไปสัก 5 นาทีก่อนนะคะ ที่นี่นะพี่น้อง เราก็สิ พอขิงเริ่มสุกแล้วนะคะ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยค่ะนะคะ เอียงสิมาใส่ผักนะคะ ปาปริก้าลงไปค่ะนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะนะคะ ผักทุกอย่างใส่ลงไปให้หมดค่ะนะคะ หอมค่ะพี่น้องหอมขิง อย่างมักคนหนึ่งละมักกินขิงนะคะ เมื่อนี้เขาผัดเป็นเต้าหู้ค่ะ เป็นเจก็ได้นะคะเจก็ได้อาหารเพื่อสุขภาพค่ะ นะคะอาหารจานด่วนนะคะพี่น้องมื้อนี้ อย่างพาเฮ็ดอาหารเพื่อสุขภาพหน่อยนึง นะคะ ถ้าน้ำเพิ่นหน่อยเด้อพี่น้องเติมน้ำเข้าไปเด้อเอียงสิบ่เติมน้ำมันเลยค่ะนะคะเฮาบ่เน้นน้ำมันปานใดนะคะ อาหารสุขภาพ ผัดไปค่ะให้ผักสุกก็แปลว่า ถือว่าสุกนะคะใช้ได้ ถ้าน้ำมันหน่อยก็เติมน้ำเข้าไปเด้อพี่น้องบ่มีปัญหานะคะ พักไปให้ผักสุกนะคะ นี่เด้อค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ค่ะมื้อนี้เอียงพาเฮ็ด อาหารเพื่อสุขภาพนะคะพี่น้องนะคะ ผัดเต้าหู้ใส่ขิงนะคะเต้าหู้แห้งเฮานี่ล่ะพี่น้องนะคะเอียงก็ซื้อมาค่ะเป็นถุงนะคะเอียงเวลาเฮาสิกินเฮาก็มาแช่ใส่น้ำนะคะใส่น้ำอุ่นมันก็สิอ่อนเฮาก็มาผัดนะคะ อันนี้เป็นอาหารเมนูเพื่อสุขภาพนะคะแล้วก็เป็นอาหารเร่งน้ำนมนะคะพี่น้องเห็นบ่คะ เป็นตาแซ่บบ่คะ